Morning เรือจอดเทียบท่าที่ Skagway แล้วนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่เป็นท่าเรือนะคะที่ Skagway สวยมาก ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในตัวเมือง Skagway นะคะทุกคน อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ประมาณ 10:41 นาที ไปดูกันว่าเมืองจะสวยแค่ไหน เนี่ยรถไฟสาย White Pass โอ้ยเมืองน่ารักจังเลย ตอนนี้เราเดินเล่นอยู่ Skagway นะคะทุกคน ก็จะมากินป๊อปคอร์น กลิ่นหอมมากเลยอ่ะแบบ หอมเลยนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินนะคะ
จริงเหรอ
No
Buffalo Breed
รสเอ็กไว รสคาราเมล <laughs> รสอะไรเนี่ยอันเนี้ย
เชดดาร์
เชดดา แต่เขาบอกว่าไอ้ควายเนี่ยอร่อยมาก ไอ้ควายนี่หอมดี
เออ
อ่ะ
หอม กินแล้ว
เนี่ยต้องมาโดนเลย รสชาติโคตรเยอะ อยากกินไอติมจังเลย สั่งไอติมให้หน่อย
โอเค เขาบอกว่าเราเป็นดารา
เย่ อะ
เขาบอกเราเป็นคนดัง
โหขอบคุณค่ะ
Kick.
Skagway เป็นเมืองที่เราแบบชอบกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยชิลบ้านเมืองสีสันสดใสมากนะคะ แล้วก็มีรถไฟสาย White Pass นะคะที่เราแบบเห็นวิ่งผ่านนะคะ หมู่บ้าน แล้วสายที่แบบสายถ่ายรูปนะพลาดไม่ได้เลยอะรูปใน Pinterest สวยยังไงนะ รูปจริงสวยอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน เราเดินเล่นอยู่ในเมืองประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าๆเลยอะ แล้วก็กลับไปกินข้าวบนเรือกันนะคะ ก็ไม่ได้หาอะไรกินที่นี่เนาะ ก็มีขนมป๊อปคอร์นที่เรา ซื้อถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้เนาะสวยไหมสวยมากนะคะ เก็บรูปได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนก็เดินทางกลับขึ้นเรือกันดีกว่านะคะ เรือลำนี้นะคะ Ovation of the Sea เนาะก็เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุด ที่เราเคยเดินทางมาเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดาดฟ้าเรือ เรือจอดเทียบท่าที่ Skagway นะคะ เราก็ เดินขึ้นมาบนเรือกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไปเดินเล่นในตัวเมืองมา
แล้วทริปเนี้ยก็เป็นทริปที่มันรู้สึกว่าแบบชิลมากได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่บนเรือเยอะมากๆเลยค่ะ กิจกรรมบนเรือเยอะมากนะคะ จอยกับพี่กั้งเนี่ยเอาหนังสือมาอ่าน2เล่ม นะคะ ได้อ่านหนังสืออยู่ห้องท้ายเรือ แล้วก็ได้กินสตาร์บัคบนเรือทุกๆวันนะคะ ดีมาก วันนี้ก็มาแช่จากุชี่นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน วันนี้ก็หมดวันเนาะ เป็นวันที่เราเที่ยว Skagway กันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหน เราจะทำอะไร เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวได้กาแฟแล้วไปนั่งตรงนู้นกัน ข้างหลัง น่ามานั่งเล่นเนาะอ่านหนังสือ ฟังเพลง ได้กาแฟแล้วนะคะ กาแฟสตาร์บัคเรากินกันทุกวันเลยทุกคน ก็ตอนนี้ก็ จะ 5-6 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคนก็หมดวันอีกแล้ว หมดวันแล้ว เดี๋ยวจะเก็บ คลิปวิดีโอ ตลอดทริปนะคะ ให้เพื่อนๆดู ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ